สารพันคำถามกับสภากาชาดไทย ตอนการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดภัยแล้ง ทราบหรือไม่ว่าเมื่อเกิดภัยแล้งในพื้นที่หรือชุมชนของเรา เคล็ดลับเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ มีส่วนร่วมวางแผนเรื่องความเสี่ยงเพื่อเตรียมพร้อมรับภัยแล้ง สำรองน้ำไว้ใช้อยู่เสมอ ล้างจานและผักผลไม้ในชาม อ่าง หรือกะละมัง แล้วนำน้ำที่รองไปใช้ประโยชน์ต่อ เช่น รดน้ำต้นไม้ ตรวจสอบจุดรั่วและซ่อมแซมทั้งท่อและก๊อกน้ำ ปิดก๊อกน้ำขณะแปรงฟันหรือโกนหนวด ลดการใช้น้ำขณะอาบ ปิดฝาบ่อน้ำและถังน้ำเพื่อลดการระเหยของน้ำ สำรองอาหารแห้ง อาหารกระป๋อง รวมทั้งธัญพืชต่างๆ มองหารายได้ทางเลือกอื่นๆ เพื่อรับกับค่าใช้จ่ายด้านอาหาร ปลูกต้นไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชที่ใช้น้ำน้อย